<laughs> ได้รัวๆครับวันนี้ วันนี้รัวๆ แล้วเต็มสองถุงนี่เนาะค่อยกลับเรา ถ้าไม่เต็มไม่กลับแล้วนะ เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาเชือก มันรอดไปได้ยังไง โดนลูกตาเลย
อืม
อ้วนๆสวยๆ
มื้อนี้ฮอตขนาด
ฮอตขนาด
แปดได้บ่
ฮะ
แปดได้บ่ แปดหรือเก้า
ตัวเหรอ นับตัวเหรอ
เออ
โอ้นับไม่ถูกแล้ว <laughs> เยอะโพด นี่กี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าย่างไปตัวหนึ่ง
เก้า อืม